สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงสืบสานศิลปะอีสานใต้นะครับหรือที่เรียกว่ากันตรึมเนาะบาดปีไม้ปะเตี้ยหมอลำไว้ปางเลี้ยวมันปางเลี้ยว บาดเสน่ห์ปากเมรมือมุกเมรได้ โอ้พอปีนเงยไม้โมกเมางิดมันแต่ด่าอันเจโตเสมอ
คือเสมอมวยมัดเศร้าละปรามตลาด
อยากไว้ในเรื่องเต้นไปเลยอ่ะ บาดไม่อ้อยโคยไปเรียนเนาะบาดที่มอส
เคยจึงเคยจึง
ศิลปินน้องใหม่บาด
ซ้ายซ้าย
เออบาดมาจังหวะบาดแล้วเขาได้โตเรื่อง
โน้ตไปเก
โอ้ยคุยเธออีอีโน้มือใหญ่
ไม่คนเดียวดิคนเดียว
กถาอุ้มเอ้ยเนียงอุ้มกถาอุ้มเฮ้ยเนียงอุ้มมาอุ้มเฮ้ยเนียงอุ้มกถาอุ้มเฮ้ยเนียงอุ้มกถากะเล่าเจริญจุงเนียงเอ้ยปัดมุมอยู่ปกาสำตังเนียงเอ้ยเนียงเอ้ยปัดมุมอยู่ปกาขยัวปีแค่เจเนียงเอ้ยระโมดังเทวสาอยู่ปีแค่เจเนียงเอ้ยระโมดังเทวสาเนียงเอ้ยปัดมุมอยู่ปกาเนียงเอ้ยปัดปิดน้ำลำอาสำตังเนียงเอ้ยเนียงเอ้ยปัดปิดลำเอ้ย กถาตัวเอ้ยเนียงตัวกถาตัวเอ้ยเนียงตัวตัวเอ้ยเนียงตัวกถาตัวเอ้ยเนียงตัวอาบองนาสมเพนปุยปุยเนียงนาปะได สำดังเนียงเอ้ยกถาปุยเนียงนาปะไดนามาโกรูเตเนียงเอ้ยทนำเสวตังไร นาโกรูเตเนียงเอ้ยทนำเสวตังไรเนียงเอ้ยปุยเนียงทนำปะไดทนำปุยนำมาปะปังสำดังเนียงเอ้ยเนียงเอ้ยทนำปุยปัง
แรงแรงหน่อย
ថាអំអើយនាងអំថាអំហើយនាងអំអំហើយនាងអំកថាអំហើយនាងអំកថាចាក់ចាក់កណាបណានាងហើយអុយអំនៅបានបងអាដល់នាងអើយនាងអើយអុយអំបានបងថាបានដូអ្នកណាថាបងเสียดายខ្លាំងណាស់បានដូអ្នកណាថាបងเสียดายខ្លាំងណាស់បើបងបងមានស្លាប់នាងអើយរំស្រួលវងឯនាងអាស្ដានាងអើយនាងអើយរំស្រួលវងឯនាង កថាកញ្ចាញ់ជើងអើយនឹងហើយលូតុំកញ្ចាញ់ជើងកថាកញ្ចាញ់ជើងអើយនឹងហើយលូតុំកញ្ចាញ់ជើងតាកូនប្រសាចូលដេកនឹងហើយមេមេខាងលួមើសដងនាងអើយនឹងហើយមេមេលួមើ ថាកញ្ចាញ់ជើងអើយនឹងហើយលូតុំចង់កតងកញ្ចាញ់ជើងអើយនឹងហើយលូតុំចង់កតងរមុំមិនទឹកមានតោនឹងហើយចាំបានបើទេបដីកណ្ដាងៀងអើយនឹងហើយចាំបានទេបដី អាស្នេហ៍អើយបងកន្លោះបងណោះបងអាជួយមើល។